สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Cyber TV นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึก feature เด็ดที่มากับ Nokia Lumia 925 นะครับ ตัว 925 มีการอัปเกรดมาจากตัว 920 อยู่ที่ฟังก์ชันของเรื่องกล้อง แล้วก็ตัวดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับ โดยหลักๆแล้วสำหรับตัว Lumia 925 ก็คือ ตัวเครื่องจะบางลงนะครับ อันนี้คือใส่กรอบอยู่ ถ้าสมมุติเราเอากรอบออก ตัวเครื่องมันจะมีความบางมาก แล้วก็กรณีที่เรา ต้องการใช้ wireless charging ก็คือต้องซื้อเป็นกรอบ wireless เพิ่มนะครับ ก็คือกรอบตัวนี้ที่มันจะทำให้เราสามารถนำเครื่องไปวางกับที่ชาร์จไร้สายได้นะครับสำหรับตัวสเปคภายนอกก็จะมีอย่าง ตัวหน้าจอขนาด 4.5 นิ้ว ความละเอียดเป็น 1280 x 768 พิกเซลนะครับ แล้วก็โดยรวมสเปคก็คือจะคล้ายๆกับรุ่นเดิม 920 คือเป็นหน่วยประมวลผล Snapdragon S4 นะครับ แล้วก็ตัวแรมที่ให้มา2 กิก หน่วยความจำภายในเครื่อง 16 กิกนะครับ สำหรับ feature เด่นที่มากับ Nokia Lumia 925 ก็คือตัว Nokia Smart Camera เนี่ยนะครับ การทำงานของแอป Nokia Smart Camera คือการ เป็นโหมดถ่ายภาพที่เวลาถ่าย จะบันทึกภาพติดต่อกันหลาย ๆ ภาพนะครับ หลังจากนั้นผู้ใช้สามารถเลือกได้ว่าภาพที่ถ่ายแล้ว นี่นะครับ อย่างสมมติเมื่อกี้ถ่ายที่ป้อมพระสุเมรุไว้ มันจะมีขึ้นโชว์นะครับว่ารูปนี้ถ่ายจาก Nokia Smart Camera อยู่ข้างล่าง เราก็สามารถกดเข้าไป Edit โดยภายใน Nokia Smart Camera ก็จะมีโหมดให้เลือกอย่างตัว Best Shot Best Shot คือถ้าสมมุติเราถ่ายภาพบุคคลหรือภาพนิ่งยังไงก็ตาม เราก็สามารถเลือกรูปที่ดีที่สุดของแต่ละของภาพนั้นได้นะครับ ก็จะมีให้เลือกได้ หรือว่า นอกจาก Best Shot ก็จะมีในส่วนของ Action Shot ก็คือเนี่ยนะครับจะมีแถบ Timeline ว่าเราจะให้ วัตถุโผล่ขึ้นมาตรงไหนบ้าง อย่างในรูปนี้ก็จะมีเป็นรถตุกๆวิ่งอยู่ข้างล่างนี่นะครับ หรือถ้าเดี๋ยวให้ตัดไปดูภาพที่ทางโนเกียถ่ายไว้ก็จะเป็นรูปคนเล่นสเก็ตบอร์ด ก็จะมีการ fade in fade out ของตัว รูปเนี่ยนะครับ วัตถุจะค่อยๆ fade อ่อนไปเข้มที่สุดของรูป อย่างอันนี้ก็คือตัว Action Shot นะครับ ถัดมาก็คือโหมด Motion Focus Motion Focus คือระบบที่ทำให้วัตถุที่เราถ่ายข้างหน้าเนี่ยนะครับ อย่างอันนี้เราเลือกวัตถุเป็นรถตุกๆที่วิ่งอยู่ข้างหน้า ฉากหลังก็จะเบลอ เป็นการทำเบลอโดยการเราเลือกกดสัมผัสที่วัตถุแค่นี้นะครับ โดยตรงนี้เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้ความเบลอข้างหลังของตัวภาพเนี่ย เป็นระดับต่ำหรือระดับสูงนี่นะครับ ก็จะให้มุมมองของภาพที่แตกต่างไป นอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของ Change Face Change Face คือการถ่ายภาพบุคคลที่อยู่ในรูปเดียวกันอย่าง 4-5 ภาพ โดยใช้ระบบ Face Detection เมื่อทำการถ่ายภาพแล้วเราก็สามารถเลือกเปลี่ยนหน้าของแต่ละบุคคลได้ทันที ก็คือเลือกเข้าไปที่หน้าของผู้ที่จะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เลือกรูปที่ดีที่สุดหลาย ๆ รูปพร้อมกันนะครับ อีกโหมดหนึ่งก็คือ remove moving object อย่างในรูปนี้ เราจะเห็นรูปคนเดินอยู่ที่ข้างหน้าป้อม นะครับ เราก็สามารถ เลือกลบวัตถุออกไปได้นี่นะครับ อันนี้คือมีรูปรถตุ๊กๆวิ่งมากับรูปคนเดินตรงนี้ เราก็สามารถลบ คนที่เดินอยู่ตรงนี้ก็จะหายไป พอลบตรงนี้ปุ๊บรถตุ๊กๆที่อยู่ตรงนี้ก็จะหายไป อันนี้ก็ไว้ช่วยเวลาสมมุติเราถ่ายภาพแล้วมี background อยู่ข้างหลัง กรณีที่มีคนเดินตัดข้างหลัง เราก็สามารถเลือกลบออกได้เลย ความเนียนของภาพก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ใช้ได้นะครับ อันนี้ก็คือจะอยู่ในส่วนของโหมด Nokia Smart Camera นอกจากนี้ก็ยังมีพวกโหมด Cinema Graph ที่มีมาตั้งแต่ Nokia Lumia 920 ก็คือจะเป็นการถ่ายภาพเคลื่อนไหว หลังจากนั้น เราก็สามารถเลือกได้ว่า วัตถุ ส่วนไหนที่เคลื่อนไหวให้หยุดนิ่ง หรือว่าจะให้เคลื่อนไหวต่อไป นะครับ เนี่ย อันนี้เลือกก็จะมีมือโผล่มา นี่นะครับ หรือจะเอาออกไปก็ได้ อันนี้ก็จะเลือกเป็นจุดๆที่ตัวกล้อง detect ไว้ นะครับ อันนี้ก็สามารถใช้งานเวลาเราไปถ่าย หลายภาพที่ต้องการการเคลื่อนไหวให้มันมีลูกเล่นเพิ่มเติมนะครับ เราก็สามารถเลือกหยุด ภาพในจุดใดจุดหนึ่ง แล้วก็อีกจุดหนึ่งขยับอยู่ นอกจากนี้ก็ยังมี Creative Studio นะครับ ก็จะเป็นการใส่แต่งสีรูปภาพจากเดิมที่ สีอยู่ในระดับปกติ เราก็สามารถเลือกกลับไปได้ว่าจะให้เป็นสีโทน Silver Ivory Seashell นะครับ Quartz มี Jade มี Aquamarine Amber แล้วก็ Opal นะครับ ก็จะมีสีให้เลือกแต่งแล้วก็เราสามารถแชร์ไปยังโซเชียลเน็ตเวิร์กได้ทันที นอกจากนี้ก็ยังมี Nokia Gram Me นี่นะครับ เป็นเหมือนแบบโหมดถ่ายภาพตัวเอง หลังจากนั้น พอถ่ายภาพตัวเองเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีโหมด Special Effect ให้เราเลือกอย่างเป็นหน้าปกแมกกาซีน เราสามารถกดเข้าไปแล้ว แก้ตัวอักษรได้ นะ เป็นหน้าปกแมกกาซีน เป็นโลโม่ เป็นสเก็ต อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีให้เลือกตามนี้ หรืออยากหน้าใส ก็จะมีโหมดหน้าใสมาให้ อย่างนอกจากนี้ก็ยังมีโหมดพาโนรามาในการถ่ายภาพก็คือการถ่ายภาพต่อเนื่อง นี่นะครับ ภาพที่ได้ก็จะมีการประมวลผลรอสักครู่ แต่ในเบื้องต้นมันอาจจะเห็นว่ายังไม่ค่อยเนียนมากนะครับ พอประมวลผลเสร็จภาพที่ได้ก็จะออกมาเนียน ถือว่าเป็นโหมดพาโนรามาที่ค่อนข้างน่าสนใจ จุดเด่นหลักๆอีกจุดหนึ่งของ Nokia 925 ก็คือการถ่ายภาพในที่มืดนะครับ อย่างรูปนี้ นี่นะครับ อันนี้คืออยู่ในที่ที่แสงน้อยมากๆ อย่างใช้กล้องอื่นแล้วไม่สามารถถ่ายแล้วมองเห็นตัววัตถุได้ แต่ Nokia Lumia 925 สามารถถ่ายออกมาแล้วก็ เก็บภาพความละเอียดของวัตถุได้ในระดับ นี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีรูปเปรียบเทียบระหว่างตัวกล้องที่ถ่ายจาก Nokia Lumia 925 เทียบกับ iPhone 5 เทียบกับ Galaxy S4 แล้วก็ HTC One ให้ดูนะครับ ส่วนความสามารถอื่นๆของ ตัว Lumia 925 ก็จะเป็นไปตาม Windows Phone 8 ทั่วไปนะครับ ก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้ การใช้งานก็จะเป็นรูปแบบบล็อกสี่เหลี่ยมที่น่าจะคุ้นชินกันดีนะครับ ก็สำหรับ feature เด่นของ Lumia 925 ก็คือตัวโหมดกล้องที่บอกไปนะครับ ตัวกล้องของ Lumia 925 จะมีความละเอียด 8.7 ล้านพิกเซล ใช้เทคโนโลยี PureView ในการประมวลผลนะครับ เซ็นเซอร์เป็น OIS ก็คือสามารถถ่ายภาพในที่มืดได้ดี ใช้เลนส์ของ Carl Zeiss นะครับ มีแฟลช LED 2 เป็นแฟลช LED คู่ครับผม ก็สำหรับราคาวางจำหน่ายของตัว Lumia 925 จะอยู่ที่ 18,500 บาทนะครับ เริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ก็สำหรับรายการ Cyber TV วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ